บ้านเดี่ยวชั้นเดียวราคาดีดีค่ะ ได้ความเป็นส่วนตัวใกล้ถนนใหญ่รังสิตนครนายกด้วย แบบบ้านสไตล์นอร์ดิก โอ้โห เจิดจรัสสวยงามไม่เหมือนใคร สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Home Visit ค่ะ แล้วก็ต้อนรับเข้าสู่โครงการบ้านเดี่ยวแห่งใหม่ด้วย ประกายทอง วอเตอร์วิลล์ โอ้โห บอกเลยว่ามาเห็นบ้านของที่นี่เนี่ย ส่วนตัวแล้วชอบ เพราะว่าอะไรนี่ มีความเป็นนอร์ดิกค่ะ ชัดเจนมากๆเลย หน้าจั่วเนี่ยทรงสูงโดดเด่นมีเอกลักษณ์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่นี่เป็นโครงการบ้านเดี่ยวชั้นเดียวซึ่งสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครกับปริมณฑลเนี่ยหาแบบนี้ไม่ได้ง่ายๆค่ะ แล้วก็เป็นโอกาสดีด้วย เพราะว่าเราจะสามารถเป็นเจ้าของบ้านเดี่ยวได้ในราคาที่ดีดีค่ะ บอกเลยนะ บ้านเดี่ยวที่นี่ราคาเริ่มต้นไม่ถึง สาม ล้านบาท โอ้โห นี่ไง เราจะได้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีพื้นที่มีบริเวณบ้านได้ความเงียบสงบเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น และขณะเดียวกันพื้นที่ส่วนกลางของที่นี่ก็จัดมาให้ครบเลยนะ เริ่มตั้งแต่เรื่องของความปลอดภัย รปภ.กล้อง ซี ซี ที วี ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การเข้าออกโครงการใช้คีย์การ์ด Access แล้วก็ในพื้นที่ส่วนกลางของโครงการที่นี่เป็นพื้นที่สีเขียวค่ะ เป็นสวนที่มีถึง สอง สวน พื้นที่รวมๆเนี่ยประมาณ สอง ไร่เลยทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นเช้าๆเย็นๆนะ จูงลูกเด็กเล็กแดงออกมาออกกำลังกาย มาเดินเล่นมาจ็อกกิ้ง สนามเด็กเล่นเตรียมไว้ให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ในอนาคตข้างหน้านะคะ โครงการเสร็จสมบูรณ์เนี่ยบริษัทเจ้าของโครงการเขามีโครงการที่จะทำคลับเฮาส์อ่าสระว่ายน้ำระบบเกลือ fitness room เปิดให้ลูกบ้านไปใช้บริการได้ในราคาพิเศษอ่ะอันนี้ดูแฟร์ดีนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ไปใช้บริการเราก็ไม่ต้องจ่ายสตังค์แล้วก็คลับเฮาส์เนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นพื้นที่ส่วนกลาง เพราะฉะนั้นค่าดูแล maintenance บำรุงรักษาต่างๆ เราก็ไม่ต้องจ่ายภาระค่าส่วนกลางในแต่ละเดือน แต่ละปีก็จะไม่แพงด้วยอ่ะเดี๋ยวทีนี้ไปดูบ้านกันค่ะ สวยสวยจริงๆมาเลย ที่ประกายทองวอเตอร์วิลล์ในวันนี้นะคะ พามาดูบ้านเดี่ยวชั้นเดียวหลังนี้เห็นไหม มีความเป็นนอร์ดิก โอ้โห หลังคาทรงจั่วเนี่ยดูสวย แล้วก็ตรงที่สูงๆขึ้นไปเนี่ยก็ใส่กระจกเข้าไปด้วย ทำให้ตัวบ้านภาพรวมเนี่ยได้ความโปร่ง ได้ความสบายตาค่ะ หลังนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวที่เรียกว่า Type A ค่ะ ขนาดที่ดินเริ่มต้นเนี่ยประมาณ ห้าสิบเอ็ด ตารางวาค่ะ ส่วนพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านนะ หนึ่งร้อยสิบ ตารางเมตร สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำจอดรถ สอง คัน ความเป็นบ้านเดี่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมีบริเวณบ้านด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังเนี่ยสำหรับจัดสวนปลูกต้นไม้ สร้างบรรยากาศดีๆในการอยู่อาศัยได้อีกเยอะเลยทีเดียวแหละ แล้วก็ในบ้านเดี่ยวชั้นเดียวที่นี่สวยมาก อยากให้เข้ามาดูตามมาเลยค่ะ นี่เห็นไหมบริเวณโรงรถ จอดได้สบายๆ สองคัน แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นเฉลียงขึ้นมานิดนึง โอ้โห ดูดีมากเนี่ยปลูกต้นไม้สวยๆนะ ทำรั้วต้นไม้ โอ้โห บรรยากาศเนี่ย น่าอยู่ น่าอยู่ มาค่ะ มาค่ะ นี่ ด้านนี้ โอ้ย นี่เห็นไหมคะ นี่คือบรรยากาศภายในบ้านเดี่ยวชั้นเดียวของประกายทองวอเตอร์วิลล์ค่ะ ด้านนอกเป็นหน้าจั่วสูงๆใช่ไหม เนี่ย ด้านในเขาก็ออกแบบให้สอดคล้องกัน โอ้โห ความสูงของเพดานตรงนี้เนี่ย โอ้ไม่ต่ำกว่า ห้า เมตรแน่นอนค่ะ แล้วก็นี่เห็นไหม กระจกที่เราเห็นอยู่ด้านนอก ก็ทำให้แสงสว่างเนี่ยเข้ามาภายในบ้านได้อย่างเต็มที่ สอดคล้องกับประตูด้านหน้าหน้าต่างด้านข้างนะคะ เป็นบานใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นบรรยากาศภายในบ้านเนี่ยปลอดโปร่งสบายน่าอยู่จริงๆ แล้วก็พื้นที่โซนแรกนะคะ ตรงนี้ สวยๆเลยกว้างๆด้วย สามารถจัดเป็นโซน living ได้ค่ะ ใช้รับรองแขกไปในตัวนะ พื้นที่เหลือเฟือเนี่ย โซฟาตัวใหญ่ๆ เพิ่ม armchair ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้อีกหนึ่งตัว มีโต๊ะกลาง แล้วก็พื้นที่สำหรับ built-in ชั้นวางทีวี ชั้นวางของต่างๆ เรื่องงาน decorate งานตกแต่งนะคะ เฟอร์นิเจอร์แบบไหนแนวไหนเนี่ย แล้วแต่เจ้าของบ้านชอบเลยนะ เนี่ยส่วนของ Common Area ยังไม่หมดค่ะ ตรงนี้เป็นโซนพักผ่อน แล้วก็ด้านในเยื้องกันไปนิดนึง ก็จะมีโซนสำหรับ Dining ทานอาหารร่วมกัน เชิญค่ะ นี่ค่ะ ส่วนพื้นที่ด้านในเห็นไหม Common Area นะ เยื้องกันเล็กน้อย แต่ว่ามีความต่อเนื่องถึงกัน ก็จะเป็นโซนของ Dining ค่ะ โอ้โห เนี่ยหน้าต่างด้านหน้าขนาดใหญ่ ทำให้พื้นที่บริเวณนี้สว่างแล้วก็ปลอดโปร่ง วางโต๊ะอาหารจะเป็น สี่ ที่นั่ง หรือว่าขยายเป็น หก ที่นั่งก็ได้นะคะ ความกว้างของพื้นที่เขาเหลือเฟือเลยทีเดียวแหละ แล้วก็นี่ความสูงของซีลิ่งที่เป็นมาตรฐานเนี่ย สาม เมตรเนี่ยต้องมีแล้วค่ะ คือทำให้ภายในบ้านทั้งหมดเนี่ยปลอดโปร่งแล้วก็น่าอยู่ layout เนี่ยมองไปมองมาเนี่ยคล้ายๆกับห้องสวีทหรือว่าเพนท์เฮาส์ในคอนโดมิเนียมนะ อยู่สบายเลยทีเดียวแหละ แล้วก็การใช้ชีวิตเราจะสะดวกด้วยนะ เพราะว่า layout เขาวางไว้ให้ลงตัวไง จากโต๊ะอาหารนี่ด้านนี้ก็เป็นห้องครัวค่ะ เตรียมไว้ให้แบบนี้ คือเคาน์เตอร์ครัวเนี่ย ให้แบบนี้เป็นมาตรฐานเลยนะคะ เหลือแค่อย่างเดียวเนี่ยเราอาจจะทำผนังกระจกขึ้นมาเนาะ เพราะว่าเวลาทำกับข้าวเนี่ยกลิ่นและควันจะได้ไม่ไปรบกวนพื้นที่ส่วนอื่นๆ แล้วคุณดูในห้องครัวเนี่ยพร้อมใช้งานแบบนี้เลยค่ะ หน้าต่างด้านหลังระบายอากาศได้อ้อพูดถึงหน้าต่างเนี่ย มุ้งลวดเนี่ย ให้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยทุกบานค่ะ ไม่ต้องทำเพิ่มเติมอ่ะแล้วก็หลังบ้าน นี่ไงหลังบ้านเรา โอ้โหเนี่ย พื้นคอนกรีตตรงนี้โครงการเตรียมไว้ให้นะคะ แล้วก็จะมีบริเวณบ้านรอบๆ แล้วก็จัดสวนของเราไป หรืออยากขยายห้องครัวทำได้ค่ะ ผนังนี้รื้อได้นะคะ เพราะว่างานโครงสร้างเนี่ยเป็น conventional ก่อด้วยอิฐมอญแดง เพราะฉะนั้นรื้อได้ ทุบได้ ตอกได้ เจาะได้ เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว โอ้โห ลงตัวมากๆเลยอะ สวย น่าอยู่ มาดูต่อค่ะ อ่าทีนี้มาดูในส่วนของห้องพักผ่อนพื้นที่ private zone กันบ้าง ห้องนี้เป็น master bedroom นะคะ คือชอบอะ layout ของห้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ทำให้เราจัดการใช้ชีวิตจัดเฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้ง่าย ความกว้างตรงนี้นะคะ อยู่ใกล้หน้าต่างบานใหญ่ๆ พื้นที่ปลอดโปร่งเนี่ยก็เป็นส่วนนอนค่ะ อันนี้เตียง king size นะคะ สามารถมีโต๊ะข้างได้สองข้าง แล้วก็ปลายเตียง สามารถ built-in พวกชั้นวางทีวี ชั้นวางข้าวของต่างๆได้นะ งานระบบเขาเตรียมไว้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ด้านนี้เห็นไหมคะ พื้นที่จัดเตรียมไว้เนี่ย เราสามารถทำเป็น walk-in closet เป็นห้องแต่งตัวก็ได้นะ การเลือกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ หรือว่าจะมี partition กั้นเนี่ย แล้วแต่ความชอบของเจ้าของบ้านนะคะ พวกสีพวกแบบเนี่ยจัดมาได้เต็มที่เลย แล้วก็สะดวกสบายที่สุดด้วยสำหรับ Master Bedroom เพราะว่ามีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ โอ้โห สุดยอดมาก ทีนี้ข้ามมาดูอีกฝั่งนึงค่ะ จะมีอีก สอง ห้องนอน ซึ่งโอ้โห ต้องบอกว่าเป็นห้องฝาแฝดก็ได้นะ เพราะว่าขนาดของห้อง sizing อะไรต่างๆเนี่ยใกล้เคียงกัน น่าอยู่เหมือนกัน มาดูค่ะ นี่ เอาเป็นว่าอันนี้เป็นห้องนอนที่สองก็แล้วกัน เห็นไหมคะ ความกว้างของห้องเนี่ยวางเตียงใหญ่ได้แบบนี้นะคะ เฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยได้ครบเลยจัดได้ลงตัว แล้วก็ความเป็นบ้านเดี่ยว เพราะฉะนั้นหน้าต่างมีสองด้าน รับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ ขณะเดียวกันพอเปิดปุ๊บก็สามารถรับลมระบายถ่ายเทอากาศภายในบ้านได้ บรรยากาศทุกห้องเนี่ยปลอดโปร่งน่าอยู่แน่นอนค่ะ หรือว่าสมาชิกไม่เยอะ เราก็ไม่จำเป็นต้องจัดให้เป็นห้องนอนทั้งคู่ เดี๋ยวไปดูอีกห้องนึงว่าเขาออกแบบเป็นอะไร นี่ด้านนี้ข้างๆกันเลย โอ้โห นี่ไงเห็นไหม คือถ้าสมาชิกยังไม่เยอะ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นห้องนอนทั้งหมด เราสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ จะเป็นห้องทำงานส่วนตัวแบบนี้ก็ได้ โอ้โห คือ ในห้องเนี่ยบรรยากาศดี เห็นไหมคะ หน้าต่างครบทั้งสองด้านเลย หรือว่าถ้าไม่เป็นห้องทำงานก็อาจจะเป็นห้องเบบีก็ได้นะ ห้องเด็กสำหรับลูกๆมาเล่นสนุกร่วมกัน หรือว่าจะเป็น โอ้ ฉันเป็นสายออกกำลังกาย มีเสื่อโยคะ มีดัมเบล มีชุดเวท ได้หมดเลยค่ะ คือพื้นที่ใช้สอยเนี่ยมีความยืดหยุ่นที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการ แล้วก็น่าอยู่ อยู่สบายทุกห้องเลย มาปิดท้ายด้วยห้องน้ำส่วนกลางค่ะ คือ การออกแบบพื้นที่ทุกส่วนเนี่ย สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างสะดวกนะคะ เนี่ยห้องน้ำแยกโซนแห้ง พื้นที่ shower ใส่ฉากกั้นเข้าไปจบเลยนะ แล้วก็ความสูงของ ceiling ทำให้ห้องน้ำเนี่ยปลอดโปร่ง รวมถึงนี่ค่ะ ช่องเปิดระบายอากาศระบายความชื้นได้ ห้องน้ำของ Master Bedroom ก็เป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ห้องน้ำเราจะแห้งถูกสุขอนามัย สำหรับ location ของประกายทอง วอเตอร์วิลล์นะคะ เขาอยู่ในถนนเลียบคลองสิบค่ะ เขตอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี ถ้าเกิดว่าเราเดินทางจากถนนใหญ่รังสิต-นครนายกนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาที่โครงการเนี่ยระยะห่างประมาณ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ แล้วจะบอกว่าช่วงของรังสิต-นครนายกช่วงนี้เนี่ย โอ้โห การเจริญเติบโตเนี่ยสดใสมาก เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหน่วยงานองค์กรขนาดใหญ่หลายๆหน่วยย้ายเข้ามาอยู่ในพื้นที่เยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นองค์การเภสัชกรรมนะคะ มีโรงงานผลิตยาขนาดใหญ่ก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้ หรือว่าจะเป็นโรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรีก็อยู่ใกล้ๆ รวมถึงมหาวิทยาลัยชั้นนำค่ะ มสวองครักษ์อยู่ถัดไปนิดเดียว โรงเรียนดีๆ ตอนนี้มาแล้วค่ะ สารสาสน์วิเทศปทุมธานีก็มีแล้ว อยากจะไปช้อปปิ้งไปซื้อข้าวของซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ก็มี ทั้งหลายทั้งปวงที่พูดมานี่แหละค่ะ เป็นโอกาสที่ดีเลยนะ ใครกำลังหาบ้านหลังใหม่ อาจจะอยู่ใกล้ที่ทำงาน อยู่ใกล้โรงเรียนของบุตรหลานสถานศึกษาต่างๆ บ้านเดี่ยวที่นี่ราคาดีมากค่ะ จับต้องได้ไม่ยากนะคะ แล้วก็งานดีไซน์เนี่ยมีความโมเดิร์นร่วมสมัยเป็นนอร์ดิกที่โอ้สวยงามแล้วก็โดดเด่นมากๆ Type A ที่เราเห็นกันไป ที่เราดูกันทั้งหมดหลังนี้ล่ะค่ะ หนึ่งร้อยสิบ ตารางเมตร สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ อยากได้หลังใหญ่กว่านี้ มีค่ะ เป็น Type B นะคะ โอ้โห บ้านหน้ากว้างมาก แล้วก็ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ ที่จอดรถอีก สี่ คัน โอ้โห อยากให้เข้ามาดูจริงๆค่ะ อย่าลืมนะ ที่นี่ประกายทอง วอเตอร์วิลล์ ขอบคุณมากๆที่ติดตาม รีบเข้ามาดูนะ น่าสนใจจริงๆ สวัสดีค่ะ